นักร้องหนุ่ม ยัวร์บอยทีเจ นะคะ ที่ได้ออกเอ่ยปากผ่านสื่อว่าไม่ติดใจ หลังถูกศิลปินก็อปปี้โชว์ไปร้อง และไม่คิดเก็บค่าลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ หลังจากที่กลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลนะคะ เมื่อแรปเปอร์หนุ่ม ยัวร์บอยทีเจ ได้โพสต์เดือดหลังถูกศิลปินกลางคืนก็อปปี้โชว์ก่อนทางศิลปินรายนั้นจะออกมาขอโทษค่ะ และล่าสุดทาง ยัวร์บอยทีเจ ออกมายอมรับค่ะว่าไม่โกรธที่ถูกก๊อปปี้โชว์แค่ตอนตกใจเท่านั้นแถมอีกฝ่ายได้โพสต์ขอโทษแล้ว เลยไม่มีปัญหาอะไร แต่หลังจากนี้ถ้าจะนำเพลงไปร้อง อยากจะให้ขอกันก่อน และไม่คิดเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ค่ะ
จบไปแล้วครับคือเขาเขาออกมาขอโทษแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรด้วย
สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนนะคะหรือว่าอุดหนุนสินค้า
ผมผมไม่ได้โกรธด้วยผมแค่
ซื้อ ที่เป็นหนังสือนะคะหรือว่า
ผมแค่
souvenir ค่ะกลับไปหรือจะเป็นเสื้อสวยๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจัดมาให้กันหลายแบบเลยในราคา
แค่ตกใจผมเป็นคนไม่ซีเรียสเลยผมเจอบ่อยมากครับ ทุกคน ชอบแท็กมาในไอจีตลอดเวลาแต่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้ผมแค่รู้สึกว่ามันมันเยอะไปนิดนึงไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยแค่แบบแค่บอกผมหน่อยว่า
ค่ะอีกห้านาทีนะคะเราจะได้พบกับ วงดนตรีสุดร็อกสุดมันสุดร็อกใจนะคะจาก Oblivious
พี่ผม ผมขอเพลงพี่ไปเล่นนะห้าเพลงเล่นแบบนี้แบบนี้นะแค่บอกแค่แค่บอกแค่นั้นผมไม่มีอะไร
เขารอเราอยู่ด้านในแล้วค่ะไปส่งเสียงกรี๊ดนะคะ